ข่าวแรกของเราเนี่ยอัปเดตต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ หลังมีข่าวออกมาค่ะว่าสาวแอร์ ภัณฑิลาเนี่ยถูกโยงว่าทำเว็บพนันจนร่ำรวยนะคะ ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวก็ออกมาบอกว่าขอให้สาวแอร์พักให้หายเหนื่อยก่อน แล้วพร้อมเมื่อไหร่จะออกมาชี้แจงค่ะ เป็นเรื่องที่หลายคนยังคงรอคำตอบกันอยู่นะคะจากปากพิธีกรสาวแอร์ ภัณฑิลาค่ะ หลังมีชื่อของเธอแล้วก็สามีไอซ์รัชสิทธิ์เนี่ยถูกเปิดโปงนะคะว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันทำมา 6 ปีแล้วค่ะ มีรายได้ต่อเดือนเนี่ย50-60 ล้านบาทเลยทีเดียวจนบรรดาชาวเน็ตก็เข้าไปจี้ถามข้อเท็จจริงใน IG ของเธอกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะล่าสุดผู้จัดการของพิธีกรสาวก็บอกค่ะว่า หากเจ้าตัวพร้อมชี้แจงเมื่อไหร่ก็จะบอกทันทีค่ะ เนื่องจากช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยแอร์ยุ่งกับการจัดดอกไม้ให้ลูกค้า จนแทบไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะทั้งนี้แอร์ก็มีโอกาสได้อ่านข่าวแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆแล้ว ซึ่งขอเวลาสักพักค่ะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะออกมาชี้แจงทันทีค่ะ